ส่องดูมะเขือ มะเขือเพิ่งจะมา เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย มันอยู่ต่ำจะมองไม่ค่อยเห็น ต้องก้มดู ด้านโน้นมี เดี๋ยวนะ เนี่ย กำลังพอดี กำลังพอดีกิน ด้านนี้ เดี๋ยวนะ สวย อีกลูกหนึ่งไปด้านนี้ กำลังมานี่ กำลังลูกเล็กๆ ยังไม่เยอะ เดี๋ยวดูด้านนี้ มันจะมองไม่ค่อยเห็น ใบมันบัง อยู่ล่างๆ เนี่ย อันนี้สวย สวย เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อน ดูด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ก็มี อันนี้ยัง ดูด้านนี้ วันนี้ลมแรงมากเลย เมื่อวานนี้ฝนตกนิดเดียวเอง ดินไม่ค่อยเปียกเลย เดี๋ยวนะ สวยลูกนี้ ด้านโน้นมีปะ นี้มี ด้านนี้ ด้านนี้ก็มีลูกหนึ่ง อันนี้ก็มี ใบมันจะบัง อันนี้ก็เห็นอยู่แวบๆ นี่ อันนี้ก็ลูกหนึ่ง